อ้าวแล้วเรามาดู เอส บี บี หนึ่ง นะครับ หน้าแรกๆนี้ได้สรุปไปเยอะแล้วเอาเราข้ามไปดิหน้าที่สิบเอ็ดสินะครับหน้าที่สิบเอ็ด ในเรื่องของตราส่วนราชการ พูดถึงตราส่วนราชการคุณจะต้องนึกอะไรตามได้เลยใช้กับหนังสือประทับตานั่นเองหนังสือประทับตาคืออะไร ต้องอ่านนะครับอาจารย์ไม่ย้อนแล้ว ตาของส่วนราชตาส่วนราชการของหนังสือประทับตาเนี่ยอาจารย์จะพูดถึงว่า ลักษณะ นะครับลักษณะเนี่ยนึกภาพตามนะลองหลับตาแล้วจินตนาการ ตามเสียงที่อาจารย์พูดมีลักษณะเป็นรูปวงกลมนะครับสองวงซ้อนกัน เส้นผ่าศูนย์กลางวงนอก สี่จุดห้า เซนติเมตร แล้วก็วงใน สามจุดห้า เซนติเมตรเพราะฉะนั้นวงกลมสองวงซ้อนกัน สี่จุดห้า กับ สามจุดห้า ก็คือเล็กกับใหญ่ ล้อมด้วยอะไรล้อมด้วยครุฑ ข้อใดต่อไปนี้กล่าวถูกต้องเกี่ยวกับ ตราประทับของหนังสือประทับตา นี่ไง ถ้าคุณไปเจอข้อสอบเชิงลึกเขาจะไม่มีตัวเลือกให้คุณแบบ มีตัวเลขหรอกเขาจะให้เป็นยาวๆโจทย์ โจทย์สั้นๆ คำตอบยาวๆแต่คำตอบข้างหน้าเนี่ย สามสี่วรรคแรกเหมือนกันหมดเลยแล้วเขาก็มาหลอกคุณข้างหลัง นะครับ รบกวนจำนะครับตรงนี้เป็นแนวคิด คุณได้ไปแล้วเทคนิคการจำวิธีสอบเพื่อจะให้มีคะแนน เขาเรียกว่าหนีห่างคู่แข่งขันการเตรียมตัวเนี่ยสำคัญอะไรที่เราไม่เข้าใจ ไอเราอะไรที่เรายังไม่มีความชำนาญหรือยังไม่มีความรู้ที่แตกฉานและคุณอยากประสบความสำเร็จในเวลาอันรวดเร็ว คุณจำเป็นจะต้อง ความรวดเร็วเนี่ยคุณก็จำเป็นจะต้องไปทางลัดคุณจะต้องหาทางลัดให้ได้ นะครับ คุณเคยสังเกตไหมนักร้องนักดนตรีนักกีฬาในยุคใหม่ๆเด็กรุ่นหลังๆเนี่ย ทำไมเขาถึงรวยเอารวยเอาเขาประสบเพราะว่าเขาประสบความสำเร็จในเวลาอันรวดเร็วไงเห็นไหมอย่างค่ายอะไรที่ทาง YouTube แบบมีเงินเป็นสิบสิบล้านสร้างบ้านสร้างช่อง ลำพังเขาคนเดียวเขาทำได้ไหมไม่ได้หรอกเขาเป็นเด็กอายุแค่นั้นเองไม่มีประสบการณ์อะไรเลยไม่ว่าจะเป็นการตลาดทักษะทางดนตรีหรืออะไรโค้ชเนี่ยเขามีโปรดิวเซอร์เขามีโค้ชเขามีผู้จัดการดูแลโค้ชเนี่ยจะเหมือนทางลัดเลยเหมือนกันการมาติวเนี่ยคุณก็จะต้องติวกับคนที่เขามีประสบการณ์มาก่อน นะครับอย่างหลายๆคนเนี่ย ไปซื้อตำราเอามาอาจารย์ มีสอบวิชานี้ไหม โอ้โหเพียบเลย คุณดูให้ดีนะอันดับแรกคุณต้องอ่านระเบียบการนะว่าเขาสอบอะไรบ้างใช้หลักฐานอะไรในการรับสมัคร สอบวันที่เท่าไหร่เวลาอะไรนี่คือกระดุมเม็ดแรกเลยถ้าคุณติดผิดคุณจบเลย มีคนหนึ่ง สอบพนักงานราชการรู้สึกว่าจะเป็นของ กรมสรรพาวุธทหารบกในตำแหน่งพนักงานบริการพนักงานธุรการอะไรพวกนี้นะหลายๆตำแหน่งเขาสอบกันแค่สามวิชานั่นเอง ภาษาไทยภาษาอังกฤษและ วิชาความรู้รอบตัวทั่วไป โอ้โหไปเอาปกจากที่ไหนก็ไม่รู้สถาบันติวเตอร์ไหนก็ไม่รู้มา แค่ขึ้นขึ้นหัวมานะครับแค่ขึ้นหัวมาเนี่ย อาจารย์ก็มองแล้วว่าผิดแล้วผิดยังไง ระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรี ว่าด้วยงานสารบรรณ สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ย คุณจะมาสอบเป็นทหารเนี่ย แต่คุณไปเอาระเบียบสำนักนายก มาอ่านเนี่ยถามว่ามันใช้ได้ไหม แล้วคุณก็ดูต้องดูด้วยอย่างสนามสอบของกรมสรรพาวุธเนี่ยเขาไม่ได้สอบเรื่องระเบียบงานสารบรรณแต่สนามสอบอื่นๆเนี่ยเขามี เห็นไหมคุณไม่ใช่ไปเห็นหน้าปกโหลงมาเยอะมากมายคิดว่ามีเนื้อหาเยอะ นะครับอาจารย์พูดได้เลยไม่ได้ discredit ใครแต่อาจารย์จะบอกว่ามันจะทำให้คุณออกทะเลไปเลยอ่ะนะครับเขาให้ไปเชียงใหม่คุณดันไปสุราษฎร์อ่ะ คุณก็ไม่เจอกันทักที นะเขาต้องการความกระชับเนื้อเนื้อเน้นๆว่าเอ้ยมันสอบอันนี้ก็ต้องอ่านเรื่องนี้สิ ความรู้รอบตัวทั่วไปก็เหมือนกันคุณจะสอบเป็นทหารเนี่ย คุณรู้ไหมคุณจะต้องรู้เรื่องอะไรบ้าง ไม่ใช่เอะอะอะไรก็ข่าวสารข่าวสารอาจารย์มาคุยกับอาจารย์โควิดโควิดข่าวสารพวกนี้มันเป็นเรื่องที่ มันก็ไม่ไม่ผิดหรอกแต่อาจารย์ก็มีเทคนิคที่แนะนำพวกคุณอาจารย์ก็จะพูดเสมอว่าคุณรู้ไหม การที่คุณจะทำงานร่วมกับองค์กรเนี่ย สิ่งที่สำคัญมากที่สุด คืออะไรรู้ไหมคือในเรื่องอุดมการณ์ ทหารเขามีอุดมอุดมการณ์เรื่องอะไรบ้างอะ คุณรู้ไหม สถาบันไง คุณมีแนวคิดยังไงคุณมีวิธีคิดยังไงคุณจะมีวิธีตอบยังไงถ้าคุณเจอคำถามพวกนี้ มากมายหลายๆอย่าง นะครับนี่คือกลุ่มติวของอาจารย์บางทีก็อาจารย์ก็คุยส่วนตัว หลายๆอย่าง นะครับด้วยวิญญาณของความเป็นครูอาจารย์น่ะ คือไม่ใช่ว่าขายข้อสอบกันเสร็จแล้วก็แยกย้ายกันไป อาจารย์ก็จะคอยรองรับตลอดใครมีปัญหาอะไรสงสัยบางคนวันแรกมาเลยอาจารย์คะหนูไม่มีความรู้เลยระเบียบงานสารบรรณอ้าวแล้วยังไงอ่ะ ก็เอาไปอ่านสิ อ่านแล้วงง ฮะงงเสร็จแล้วหายไปประมาณสองอาทิตย์กลับมาอีกทีอาจารย์คะ ทำไมข้อนี้มันตอบแบบนี้ล่ะคะมันต้องตอบแบบนี้ค่ะอ่ะฮันแม่เห็นไหมมาแบบโอ้โห นี่เลยแข็งแรงมาเลยเพราะมีความรู้แล้วไงบางทีอาจารย์เฉลยผิดบางทีแอดมินเฉลยผิดแอดมินกับอาจารย์คนละคนไอแอดมินมันก็คนทำ คอมพิวเตอร์มันก็พิมพ์พิมพ์อะไรของมันบางทีมันตามันลายมันอาจจะพิมพ์ข้อนี้เป็นข้อนี้แต่เรามีความเชื่อมั่นเราไงเราไม่ใช่ว่า อาจารย์ถึงบอกแต่หลายๆครั้งว่าถ้าคุณอ่านข้อสอบแล้วคุณสามารถที่จะวิเคราะห์ได้ว่าเออถูกต้องนะไม่ใช่สักแต่ว่าอ่านปัญหาสอบแล้วอ่านคำตอบแล้วก็ปลงใจเชื่อจน นั่นแหละมันไม่มันยังไม่สำเร็จง่ายๆหรอกคุณต้องมีความเป็นตัวของตัวเองความมั่นใจเห็นไหมกลับมาอาจารย์ฮะ เนี่ยทำไมตอบแบบนี้แบบนี้โอ้โหเถียงใหญ่เลยนะแบบแต่ไม่ได้เขาไม่ได้ก้าวร้าวนะเขาพูดแบบว่า ความมั่นใจอ่ะอาจารย์เขายิ้มในใจอ่ะ อาจารย์เนี่ยเธอลองดูวันแรกที่เธอมาได้วันนี้เป็นไงยิ้มใหญ่ตอนนี้เรียบร้อยแล้วรู้สึกจะสิบเอกแล้วมั้งไอ้สิบโทหรือสิบเอกคนนั้น ส่งสติกเกอร์มาให้อาจารย์ นั่นคืออาจารย์ต้องการความจริงตรงแท้ฝึกก็ฝึกกันจริงๆ นะครับไอ้มาแบบขอไว้ก่อนไว้ก่อนดู TikTok ก่อนดู YouTube ก่อนไม่ได้ดูไม่ได้ฝึกหรอกเดี๋ยวคุณก็หลับนะครับวันนี้อาจารย์เนี่ย ทุ่มเทนะครับทุ่มเทมีความหวังดีกับทุกๆคนนะครับมีความหวังดีกับทุกๆคน เอาต่อไปตอนนี้เรามาดูมาตรฐานกระดาษ กระดาษคุณต้องจำไว้เลยถ้าพูดถึงมาตรฐานขนาดกระดาษหลับตาปึ้ง เลขสามก่อนเลยคือสามขนาด นะครับสามขนาดตรงนี้คุณต้องจำอะไร เอ สี่ เฮ้ยหน่วยเป็นมิลลิเมตรระวังจะโดนหลอกนะครับรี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 บสองหนึ่งศูนย์คูณสองก็เจ็ดข้างหลังพวกใส่ ซี เอ็ม มาเป็นภาษาอังกฤษนะหรือ เอ็ม แอล ให้เขาเล่นกับคุณได้ตลอดเวลาสนามสอบอะคุณต้องสภาพดิถ้าคุณอ่านแบบ เขาเรียกว่างูปลาปลาขอไปทีแล้วคุณไปทำข้อสอบเพียงแต่เอาข้อสอบมิติเดียวมาฝึก และทุกๆคนก็สามารถที่จะทำได้หมดสรุปเกิดอะไรขึ้น สนามแตก <laughs> สนามสอบแตกเลยคนคงจะผ่านเข้าไปเกินอัตราที่ต้องการสมมติเอาร้อยคนแต่ข้อสอบมันง่ายไม่มีกลยุทธ์ในการทดสอบเลยสมัครพันคนคนผ่านเข้าไปเก้าร้อยห้าสิบตายแล้วอีกแปดร้อยฉันจะคัดยังไงสอบสัมภาษณ์ก็คัดไม่ได้เพราะสอบสัมภาษณ์มันไม่มีคะแนนมันเป็นเรื่องของคำว่าเหมาะสมกับไม่เหมาะสม และไอ้คำว่าไม่เหมาะสมมันจะไม่เหมาะสมขนาดไหนกันเชียวมันยาก การสอบแข่งขันจริงๆแล้วมันอยู่ที่คะแนนดิบของการสอบภาควิชาการเป็นตัวแปรหลัก เห็นไหม นี่คือประสบการณ์นะครับประสบการณ์ที่จะบอกว่า มาถ่ายทอดนะครับประสบการณ์ตรงนี้ได้มาจากอะไรได้มาจากตัวเองตัวของอาจารย์เองที่เคยผ่านการสอบมา มากมายในทิศทางวงการนี้ประสบการณ์ที่แบ่งปันเทคนิคให้กับน้องๆหลายๆคนที่ประสบความสำเร็จที่เขาสอบกันได้ นะครับขอบเขตแต่ไม่ไปไหนหรอก มันก็เหมือนกับว่าพายเรือในอ่างอะนะครับมันไม่เหมือนพวกฟิสิกส์เคมีชีวะนี่มันโอ้โหมันจะแตกแขนงออกไปวิธีทำวิธีการมากมายขอบเขตวิชาพวกท่องจำเนี่ยขอบเขตมันแคบเนื้อหามันเยอะเพราะฉะนั้นวิธีการที่เขาจะทดสอบคุณก็คือการหลอกล่อ หรือภาษาฟุตบอลภาษาผู้ชายเขาเรียกการสับขาหลอกเวลาให้น้อยเข้าไว้ ปัญหาสอบทำให้งงเข้าไว้บางทีผิดมั่งก็ได้ถามปัญหาสอบมาเขียนผิดเขียนถูก ต้องตีบริบทกันเองเนี่ยทหารสนามสอบทหารเขาจะอารมณ์นี้เลยใครไม่เคยสอบก็รับทราบกันไว้แล้วกันนะครับ จำหน่วยไว้ให้ดีนะครับ แล้วก็ลองจำด้วยว่าสามขนาดและ เอ สี่ เอ ห้า เอ แปด เป็นยังไงนะครับรบกวนจำในตรงนั้น เอาต่อไป ต่อไปอะไร ซอง กระดาษสามซองสี่ซองใช้สีอะไรบ้างขาวกับน้ำตาลเห็นไหมหน่วยตอนนี้คุณจำได้แล้วคุณเข้ามาติวหน่วยนี้ต้องเป็นมิลลิเมตรอย่างเดียว ดูนะครับซองเนี่ยกับกระดาษอะขนาดยิ่งใหญ่ ตัวเลขยิ่งสูงไม่ใช่ขนาดใหญ่นะครับอย่าไปสับสนนะ ตัวเลขยิ่งสูงขนาดยิ่งเล็กลงนะ ซองก็เหมือนกันนะครับ ดูให้ดี C นะครับบางทีเขาซองขนาด ดี สี่ จบเลยจำให้ดีนะครับ C cat แมวนะ C cat แมวนะครับ C cat แมวในตรงนั้น คุดเห็นไหมคุดดุลกับคุดดำ ใครไม่มาเข้ามาติวเนี่ยจบเลย นะครับเป็นยังไง คุดดุล ได้มาจากไหน คุดดำเป็นแบบไหนคุดดุลก็แบบปั๊มไงปั๊มเห็นไหมประทับตาเปิดไอ้ปั๊มสีน้ำเงินน่ะปึ้งปึ้งปึ้งเนี่ยเป็นดุลมันจะนูนๆขึ้นมาเหมือนดุลแต่คุดดำเนี่ยคือพิมพ์มาจากคอมนี่คือสรุปทั้งหมดทั้งปวงที่คุณจะต้องอ่านนะครับ อ่าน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 ได้สักสองรอบเพื่อเห็นทิศทางและจากนั้นไปทำแบบฝึกหัด นะครับเมื่อเราอ่านสรุปจบเรียบร้อยแล้วเราก็จะเห็นโครงสร้างทิศทางทั้งหมดของวิชาระเบียบงานสารบรรณและต่อไปเราก็จะมาทบทวนในสิ่งที่เราได้อ่านไป นะครับฝึกสร้างระบบการจดจำนะครับตอกย้ำลงไปให้จำให้แม่นขึ้น ประเภทการเก็บหนังสือมียังไง เราก็เขียนลงไปหนึ่ง สอง สามเก็บสามชนิดนะ เราอ่านสรุปมาแล้วนี่ กรณีต้องเก็บหนังสือไว้ตลอดไปใช้ข้อความพวกนี้มัน advance แล้วนะครับคือชั้นสูงแล้ว มันยกระดับขึ้นมาจนแทบจะไปว่าจะจะเทียบเท่าหลักสูตรชั้นนายร้อยแล้วนะครับในตรงนี้คุณก็ต้องทราบเนี่ยเอาแบบฝึกหัดมาทำ นะครับ ผมจะไล่ไล่เขียนไปนะครับ ใช้เวลาไม่เกินสี่วันคุณสามารถที่จะศึกษาจบหนึ่งรอบ เมื่อหนึ่งรอบจบแล้วคุณก็ตอบตัวคุณเองว่าคุณมีความแม่นยำมีระบบการจดจำเข้าใจมากน้อยยังไงถ้ายังไม่พอคุณก็ซ้ำไปรอบสองซ้ำไปรอบสามอะไรประมาณนี้ นะครับ ต่อไปนะครับ ทำแบบฝึกหัดเสร็จเรียบร้อยเราเรามาดูข้อสอบกันนะ มาดูข้อสอบกัน ข้อสอบอาจารย์ก็จะมีไว้ให้ว่า เห็นไหม อย่างยกตัวอย่างเช่นว่าอะไรดี ภายในกำหนดระยะเวลาเท่าใดหลังสิ้นปีปฏิทิน ต้องดำเนินการจัดทำบัญชีหนังสือขอทำลายถึงผู้บัญชาการกองพล เห็นไหม ทำไม ระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีกับระเบียบกองทัพบกว่าด้วยงานสารบรรณต่างกันตรงไหนต่างกันตรงนี้ไงตรงผู้บังคับบัญชาตรงหัวหน้า ถ้าคุณไปอ่านระเบียบพวกนั้นมาคุณจะงงเลยอ่ะแล้วคุณมาทำข้อสอบทหารคุณงงเลยเพราะว่า ตำแหน่ง ต่างๆเนี่ยชื่อคุณยังไม่คุ้นหูแล้วคุณยังงงเลยอย่างเมื่ออาจารย์บอกผู้บัญชาการกองพลคุณก็เข้าใจว่าอ๋อระดับไหนแต่ถ้าคุณไปอ่านระเบียบอื่นมา หัวหน้า ส่วนราชการระดับ ซี แปด แต่คุณมาเจอปัญหาสอบของทหารเห็นไหมนี่คือความแตกต่างเพราะฉะนั้นดูให้ดีนะครับเวลาคุณจะไปเอาตำรามาดูดูว่าเขามันเกี่ยว มันเกี่ยวข้องกับองค์กรที่คุณจะสอบหรือเปล่าเพราะระเบียบงานสารบรรณเนี่ยมีหลายที่นะครับ เห็นไหม ก็ถามว่าจัดทำหนังสือขอทำลายถึงผอ.พลเพื่อแต่งตั้งคณะกรรมการทำลายหนังสืออาจารย์ก็มีให้เลยกขคงแต่อาจารย์จะไม่ตอบ ไม่ไม่เฉลยไว้ให้ คุณต้องมาอ่านเห็นไหมข้อ สามสิบสี่จุดหนึ่ง ภายในหกสิบวันหลังจากสิ้นปีปฏิทิน ให้เจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบในการเก็บหนังสือสำรวจ สำรวจอะไรสำรวจหนังสือที่ครบอายุในการเก็บปีนั้น ไม่ว่าจะเป็นหนังสือที่เก็บเองหรือที่ฝากไว้กับสำนักหอจดหมายเหตุ เห็นไหมตอนนี้คุณก็จะรู้เพิ่มอีกว่าเอ้ยหอจดหมายเหตุอยู่ที่ไหนกรมศิลปากรเห็นไหมแล้วคุณก็จะรู้ว่าหัวหน้าส่วนราชการระดับกองพล กี่วันหกสิบวันเห็นไหมคุณก็กาลงไป มันอาจจะช้านิดนึงช้าตรงที่คุณมาอ่านแต่คุณจะ ถ้าคุณอ่านสรุปและทำแบบฝึกหัดมาแล้วคุณจะเริ่มแข็งแรงขึ้นคุณอ่านโจทย์ได้มาครึ่งทางเนี่ย ภายกำหนดระยะเวลาเท่าใดปุ๊บคุณได้คำตอบก่อนเลยในใจที่เหลือคุณก็อ่านกวาดเลยฟุบ ที่ครูที่อาจารย์บอกหลายครั้งแล้วว่า สนามสอบทางทหารในเวลาเขาให้เราน้อยคุณทำอะไรจะต้องรวดเร็ว ตัดสินใจให้เร็วเป็นทหารเนี่ย ฮะการตัดสินใจเด็ดขาดแต่ไม่แน่นอนคำว่าเด็ดขาดแต่ไม่แน่นอนในที่นี้ไม่ใช่เป็นคนลวนเลปรวนเปนะ คำว่าเด็ดขาดเนี่ยเขาใช้ในสนามรบ นะ คุณมีปืนใหญ่รถถัง นะครับเด็ดขาดเนี่ยยิงยิงทำลายล้างให้สิ้นซาก นะครับนี่คือความเด็ดขาดยิงอย่าให้เหลือแต่คำว่าไม่แน่นอน อาจจะสั่งหยุดหยุดยิงหรือยุติการยิงหรือจะสั่งไม่ยิงก็ได้ ถ้าเกิดว่าเป้าหมายนั้นไม่แน่นอนหรือไม่ใช่เป้าหมาย เห็นไหมนี่คือความไม่แน่นอนเพราะมันทำอะไรมันจะทำให้เราเปลืองกระสุนนะดินี่คือความไม่แน่นอนไม่ใช่ความ ลวนเลหรือความไม่มั่นคงของจิตใจคำว่าไม่แน่นอนนี่คือการพินิจพิจารณาแล้วว่าเฮ้ย กระสุนแต่ละนัดที่ยิงออกไปต้อง มีประสิทธิภาพเกิดประสิทธิผล เห็นไหมคุณก็ทำต่อไป เยอะแยะเลยข้อสอบฝึกไปเห็นไหม ขนาดตารับหนังสือตรงตามข้อใดเห็นไหมคุณก็รู้เลยปุ๊บ ตารับหนังสือบางคนจำงงเลย ตาประทับหนังสือเฮ้ยตารับหนังสือเฮ้ยมันตาอะไรกันแน่ เห็นไหมตารับหนังสือคุณก็ต้องรู้แล้วมาอ่านแล้วคุณก็ไม่งงแล้วอ๋อมันคือตาใช้ประทับบนหนังสือเพื่อลงเลขทะเบียนรับหนังสือไอ้นั่นมันตาหนังสือ ประทับตามันคนละเรื่อง เห็นไหม คำขึ้นต้นนะข้อสี่สิบแปดของหนังสือราชการเรียนใช้ในกรณีใด เห็นไหมอาจารย์ก็ใส่เข้ามาให้เพียบเลยเพียบเลย มีอะไรบ้าง เรียนเสนอส่งถึงใช้กับใคร เอาไปฝึกต่อนี่คือทำข้อสอบแล้วคุณจะเริ่มแน่นขึ้นแน่นขึ้น นะครับสุดท้าย ไปประเมินผลในห้องสอบออนไลน์ทำผ่านมือถือตอนนี้คุณจะรู้เลยว่าคุณจะต้องมาเก็บตามเก็บอะไร และท้ายที่สุดจริงๆ ท้ายที่สุดจริงๆคืออะไร คุณก็จะต้องมาอ่านระเบียบกองทัพบกว่าด้วยงานสารบรรณฉบับเต็มเลย หนึ่งร้อยห้าสิบห้าชีตคุณจะเห็นโครงสร้าง ในสิ่งที่คุณฝึกมาแล้วทั้งหมดคุณก็มาดูในเรื่องของการทำหนังสือระยะกั้นหน้ากั้นหลังเท่าไหร่อะไรยังไงเพราะว่า คุณอาจจะต้องเจอบางคนอาจจะต้องเจอในการสอบปฏิบัตินะ การพิมพ์ด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์กับพิมพ์ด้วยเครื่องพิมพ์ดีดมันจะมีใช้คำว่าแบบปัดกับคำว่าแบบ คลิกนะแบบเคาะใช้คำว่าเป็น enter เห็นไหม ฮะหนึ่ง enter แต่พิมพ์ด้วย คอมพิวเตอร์แบบ แบบพิมพ์ดีดจะอะไรใช้คำว่าหนึ่งปัดอะไรแบบนี้เห็นไหมคุณก็มาเรียนรู้ แล้วคุณจะเจอเกิดการเขาเรียกระบบการจดจำในรูปแบบของตัวคุณเองซึ่งจะสร้างความต่างจากคู่แข่งขัน นี่ทั้งหมดทั้งปวงนี่คือโมเดล โมเดลที่อาจารย์สร้างขึ้นมาเพื่อรองรับ กับใคร ผู้ที่ไม่มีความรู้พื้นฐานเลยคุณใช้ระยะเวลาสี่วันเท่านั้นคุณสามารถผ่านรอบแรกไปได้ ในการอ่าน คุณสามารถมาย้ำในรอบสองให้มันนั่นขึ้นมีเวลาก็ย้ำในรอบสาม แค่นี้เองแบบฝึกทั้งหมดทั้งปวงรวมอยู่ใน คู่มือเล่มนี้เรียบร้อยนะครับตรงนี้อาจารย์ก็ฝากไว้แค่นี้สวัสดีครับ